วันนี้ก็จะขอถือโอกาสเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆอีกหนึ่งชาดกนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชาดกประทับใจครับ มีข้อคิดเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่งที่ปรากฏในชาดกนี้นะครับ ชาดกนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งชาดกที่เก็บไว้ในหทัยเลยนะครับ เป็นประโยชน์เกื้อกูลสำหรับชีวิตจริงๆ ชาดกที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คือปาทัญชลิชาดก ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก ปาทัญชลิเป็นชื่อเฉพาะนะครับ เป็นชื่อเฉพาะของบุคคล ในชาดกนี้จะกล่าวถึงพระราชกุมารพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าปาทัญชลี ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต ดังนั้นปาทัญชลิชาดกจึงเป็นชาดกที่กล่าวถึงพระราชกุมารทรงพระนามว่าปาทัญชลี เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงปรารภถึงพระโลลุทายีเถระ ซึ่งท่านพระโลลุทายีเถระรูปนี้นะครับ เป็นผู้ที่มีความประพฤติไม่เหมาะไม่ควรประการต่างๆมากมาย เป็นผู้ที่มีความประพฤติเสียหายหลายอย่าง รวมถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่า มีอยู่วันหนึ่งครับ ท่านพระอัครสาวกทั้งสอง ซึ่งก็คือท่านพระสารีบุตร และท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ กำลังกล่าวแก้ปัญหาธรรมะ ที่ภิกษุทั้งหลายได้ถาม เมื่อท่านพระอัครสาวกทั้งสองได้กล่าวแก้ปัญหาธรรมะแก่ภิกษุทั้งหลายแล้ว ภิกษุทั้งหลายเมื่อได้ฟังคำกล่าวของท่านพระอัครสาวกทั้งสองแล้ว เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง จึงกล่าวชื่นชมสรรเสริญในพระคุณอันประเสริฐยิ่งของท่านพระอัครสาวกทั้งสอง ซึ่งเป็นการกล่าวชื่นชมสรรเสริญในผู้ที่ให้ความรู้ความเข้าใจถูกเห็นถูกให้กับตน ซึ่งในขณะนั้นนะครับ ภิกษุโลลุทายีเถระก็นั่งอยู่ในที่ประชุมด้วย เมื่อได้ฟังคำกล่าวชื่นชมสรรเสริญที่ภิกษุทั้งหลายได้กล่าวชื่นชมสรรเสริญต่อท่านพระอัครสาวกทั้งสองแล้ว พระโลลุทายีเถระทนไม่ได้ครับ จึงกล่าวขัดคอขึ้นในท่ามกลางที่ประชุมว่า ท่านพระอัครสาวกทั้งสองจะมามีคุณธรรมอะไรเปรียบเทียบกับเราได้หรือ ซึ่งก็เป็นการกล่าวยกตนเอง ยกตนข่มท่าน เป็นการกล่าวดูหมิ่นท่านพระอัครสาวกทั้งสอง เป็นการกล่าวขัดคอขึ้นในท่ามกลางที่ประชุม ท่านพระอัครสาวกทั้งสองก็รู้เลยว่า พระโลลุทายีเถระรูปนี้เป็นผู้ที่มีความประพฤติไม่เหมาะไม่ควร เป็นผู้ที่ก่อความวุ่นวายขึ้นในท่ามกลางที่ประชุม ท่านพระอัครสาวกทั้งสองเมื่อรู้ความจริงอย่างนี้แล้ว จึงลุกออกจากที่นั่งแล้วก็กลับไปยังที่พักของตน ส่วนบริษัททั้งหลายที่ประชุมกันอยู่ณที่ตรงนั้นก็แยกย้ายกันกลับไปยังที่พักของตนเหมือนกัน ต่อมานะครับ ภิกษุทั้งหลายก็ได้ประชุมกันในโรงธรรมสภา แล้วก็กล่าวถึงพฤติกรรมอันไม่เหมาะไม่ควรของภิกษุโลลุทายีเถระว่า พระโลลุทายีเถระเป็นผู้ที่มีความประพฤติไม่เหมาะไม่ควร ได้กล่าวตำหนิ ท่านพระอัครสาวกทั้งสอง กล่าวขัดคอขึ้นในท่ามกลางที่ประชุม นี้คือคำสนทนากันของภิกษุทั้งหลายนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ขณะนี้พวกเธอกำลังสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลายจึงได้กราบทูลให้พระองค์ได้ทรงทราบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์ทั้งหลายกำลังสนทนากันถึงพฤติกรรมอันไม่เหมาะไม่ควรของพระโลลุทายีเถระ พระโลลุทายีเถระเป็นผู้ที่กล่าวตำหนิท่านพระอัครสาวกทั้งสอง เป็นผู้ที่กล่าวขัดคอขึ้นในท่ามกลางที่ประชุมพระเจ้าข้า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สดับคำของภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้น ที่พระโลลุทายีเถระเป็นผู้ที่ไม่รู้อะไรอะไรเลย เป็นผู้ที่มีความประพฤติเป็นไปตามความไม่รู้ของตน แม้ในอดีต พระโลลุทายีเถระก็เป็นผู้ที่ไม่รู้อะไรอะไรมาแล้วเหมือนกัน ก็เลยเป็นเหตุให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดงนั่นก็คือได้ทรงยกปาทัญชลิชาดกนี้ขึ้นแสดงครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัต ทรงครองราชสมบัติอยู่ที่พระนครพาราณสี ในกาลนั้นนะครับ พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นอมาตย์ ผู้คอยสอนธรรมะถวายแด่พระเจ้าพรหมทัตพระองค์นี้นั่นเอง พระโพธิสัตว์ก็ได้กระทำหน้าที่ของตนเองด้วยดีมาโดยตลอด สำหรับพระเจ้าพรหมทัตพระองค์นี้นะครับ พระองค์ทรงมีพระราชโอรส ทรงพระนามว่า ปาทัญชลีกุมาร สำหรับปาทัญชลีกุมารพระองค์นี้นะครับ เป็นผู้ที่มีพระอัธยาศัยโลเล เป็นผู้ที่เชื่องช้า เป็นผู้ที่โง่เขลาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามการสะสมมาอย่างแท้จริงเลยนะครับ ในกาลต่อมานะครับ พระเจ้าพรหมทัตซึ่งเป็นพระบิดา ของปาทัญชลีกุมาร ก็ได้สิ้นพระชนม์ พวกอมาตย์ทั้งหลายนะครับ ก็ได้ทำการถวายพระเพลิงพระบรมศพ ของพระเจ้าพรหมทัต เมื่อได้ทำการถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระเจ้าพรหมทัตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกอมาตย์ทั้งหลายก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกัน เพื่อที่จะได้อภิเษกให้ปาทัญชลีกุมาร ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาพระองค์ใหม่ แล้วพระโพธิสัตว์จะกล่าวว่าอย่างไรครับ พระโพธิสัตว์เมื่อได้ฟังความเห็นของพวกอมาตย์ทั้งหลายแล้ว ท่านก็กล่าวคัดค้านขึ้นในท่ามกลางที่ประชุมว่า สำหรับปาทัญชลีกุมารพระองค์นี้ เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยโลเล เป็นผู้ที่เชื่องช้าเป็นอย่างยิ่ง ก่อนอื่นพวกเราอย่าพึ่งอภิเษกให้ปาทัญชลีกุมารขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาเลย พวกเราควรที่จะทดสอบ กำลังความสามารถ กำลังความรอบรู้ กำลังความเฉลียวฉลาด ของปาทัญชลีกุมารพระองค์นี้เสียก่อน เมื่อพวกเราทั้งหลายได้ทำการทดสอบแล้ว หากว่าปาทัญชลีกุมารเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นผู้ที่มีความรอบรู้ พวกเราทั้งหลายจึงควรที่จะอภิเษกให้ปาทัญชลีกุมารขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาพระองค์ใหม่ นี้คือความเห็นของพระโพธิสัตว์นะครับ เมื่อพวกอมาตย์ทั้งหลายได้ฟังความเห็นของพระโพธิสัตว์อย่างนี้แล้ว ต่างก็มีความเห็นชอบตรงตามความคิดเห็นของพระโพธิสัตว์ทุกประการเลย นั่นก็หมายความว่า พวกอมาตย์ทั้งหลายจะได้ทำการทดสอบ เพื่อที่จะได้รู้ถึงกำลังแห่งความสามารถ กำลังแห่งความเฉลียวฉลาด ของปาทัญชลีกุมาร แล้วพวกอมาตย์ทั้งหลายจะทำการทดสอบกำลังความเฉลียวฉลาด ของปาทัญชลีกุมารพระองค์นี้อย่างไร พวกอมาตย์ทั้งหลายนะครับ ก็ได้เตรียมการทำการตัดสินคดีความขึ้น โดยที่ให้ปาทัญชลีกุมารประทับนั่งอยู่ใกล้ๆด้วย โดยในครั้งแรกนี้ พวกอมาตย์ทั้งหลายนะครับ ได้แกล้งตัดสินผิด แกล้งตัดสินคดีความผิดพลาด ตัดสินให้ผู้ที่มิใช่เจ้าของให้เป็นเจ้าของ เมื่อได้ทำการตัดสินคดีความเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกอมาตย์ทั้งหลายก็ได้กราบทูลถาม ปาทัญชลีกุมารว่า ข้าแต่พระราชกุมาร พวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้ตัดสินคดีความโดยชอบธรรม หรือไฉนพระเจ้าข้า นี่คือคำทูลถามของพวกอมาตย์ทั้งหลายนะครับ ปาทัญชลีกุมาร จะมีพฤติกรรมอย่างไร ปาทัญชลีกุมารเมื่อได้สดับคำถามของพวกอมาตย์ทั้งหลายแล้ว ก็ได้ทรงกระทำการเม้มพระโอษฐ์ คือเม้มปาก ทันทีที่ปาทัญชลีกุมารทรงทำการเม้มพระโอษฐ์เท่านั้นแหละครับ พระโพธิสัตว์ ได้มีความสำคัญว่า เห็นทีปาทัญชลีกุมารพระองค์นี้จะเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด คงจักรู้ถึงการตัดสินคดีความในครั้งนี้ว่าเป็นการตัดสินคดีความที่ผิดพลาด จึงทรงทำการเม้มพระโอษฐ์ แต่พระโพธิสัตว์นะครับเป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบเป็นอย่างยิ่ง ได้มีความคิดต่อไปอีกว่า เท่านี้ยังไม่เพียงพอยังต้องทดสอบกำลังความเฉลียวฉลาดของปาทัญชลีกุมารพระองค์นี้ต่อไปอีก ในวันต่อมานะครับ พวกอมาตย์ทั้งหลายก็ได้กระทำการตัดสินคดีความอีกครั้งหนึ่ง สำหรับในครั้งนี้นะครับ พวกอมาตย์ทั้งหลายก็ได้กระทำการตัดสินคดีความโดยถูกต้อง โดยความชอบธรรม เมื่อได้กระทำการตัดสินคดีความเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกอมาตย์ทั้งหลายก็ได้กราบทูลถามปาทัญชลีกุมารว่า ข้าแต่พระราชกุมาร วันนี้พวกข้าพระองค์ทั้งหลายได้ตัดสินคดีความอย่างถูกต้องแล้วหรือไฉนพระเจ้าข้า นี่คือคำกราบทูลถามของพวกอมาตย์ทั้งหลายนะครับ ปาทัญชลีกุมารพระองค์นี้พอได้สดับคำถามของพวกอมาตย์ทั้งหลายอย่างนี้แล้ว พระองค์ก็ได้ทรงกระทำการเม้มพระโอษฐ์คือเม้มปากเหมือนกับตอนแรกเลย จากพฤติกรรมของปาทัญชลีกุมารพระองค์นี้ ทำให้พระโพธิสัตว์ได้รู้ความจริงอย่างถ่องแท้ตรงตามความเป็นจริงอย่างยิ่งเลยว่า ปาทัญชลีกุมารพระองค์นี้ไม่ใช่คนที่มีความเฉลียวฉลาดแต่อย่างใดเลย แต่เป็นผู้ที่มีความโง่เขลาเป็นอย่างยิ่ง แม้พวกอมาตย์ทั้งหลายก็ได้รู้ความจริงอย่างนี้เช่นเดียวกัน เมื่อพวกอมาตย์ทั้งหลายได้รู้ความจริงอย่างนี้แล้ว จึงมีความเห็นชอบร่วมกันว่า ผู้ที่เหมาะควรที่จะขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาพระองค์ใหม่ไม่ใช่ปาทัญชลีกุมาร แต่เป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นอำมาตย์ผู้ที่เคยสอนธรรมะเคยถวายความรู้แด่พระราชาพระองค์ที่แล้ว ซึ่งเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่เหมาะควรทุกอย่างทุกประการที่จะขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาพระองค์ใหม่ และในที่สุดนะครับ พวกอำมาตย์ทั้งหลายก็ได้อภิเษกให้พระโพธิสัตว์ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาพระองค์ใหม่ เมื่อพระโพธิสัตว์ได้เป็นพระราชาแล้วนะครับ พระองค์ก็ทรงปกครองบ้านเมืองโดยธรรมะ พระองค์ได้ทรงกระทำกิจหน้าที่ของการเป็นพระราชาที่ดีมาโดยตลอด นำมาซึ่งความผาสุก นำมาซึ่งความสงบร่มเย็นแก่ประชาชนชาวบ้านชาวเมืองของพระองค์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นี้ก็คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ปาทัญชลีกุมารในครั้งนั้น ซึ่งเป็นผู้ที่โง่เขลาเป็นอย่างยิ่ง ก็คือพระโลลุทายีเถระในครั้งนี้ ส่วนอำมาตย์ผู้ที่ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระราชาพระองค์ใหม่ในครั้งนั้นก็คือเราตถาคตซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากชาดกสั้นๆนี้ก็แสดงให้เห็นตรงตามความเป็นจริงว่า ผู้ที่โง่เขลา ผู้ที่ไม่มีความเฉลียวฉลาด ผู้ที่ไม่มีความรอบรู้ ผู้ที่ไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้นำ เพราะจะนำมาซึ่งความเสียหาย จะนำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนแก่ผู้คนมากมายเลยทีเดียว ส่วนผู้ที่ควรที่จะเป็นผู้นำได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นผู้ที่มีความรอบรู้ เป็นผู้ที่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด เป็นคนดีมีคุณธรรม และคุณธรรมที่ประเสริฐยิ่งก็คือปัญญาความเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง บุคคลผู้ที่มีคุณลักษณะดังกล่าวมานี้นะครับ จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะเป็นผู้นำ ซึ่งจะเป็นผู้นำที่ดี เป็นผู้นำที่ทรงคุณธรรม เป็นผู้นำที่สามารถที่จะนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ผู้คนมากมายได้โดยตลอดในกาลทุกเมื่อ เพราะกำลังแห่งปัญญา กำลังแห่งความเข้าใจถูกเห็นถูก จะนำมาซึ่งคุณความดีประการต่างๆมากมาย คนดีไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดก็เป็นคนดีโดยตลอด เป็นผู้ที่สามารถที่จะกระทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้อื่นได้ในกาลทุกเมื่อ เพราะจะไม่มีทุกโทษภัยใดๆ จะไม่มีความเดือดร้อนใดๆ เกิดจากคนดีเลยแม้แต่น้อยครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆที่มีชื่อว่าปาทัญชลิชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ